ส่งคำว่ารักให้เธอกระจอกไป
มึงกระจอกมากนะโคตรกระจอกเลยเฮีย
บอกว่าสุดที่รักว่าเธอจะออกเอ้ยสไปเดอร์แมนพ่อมึงตายเด็กเหี้ยกูป้ายคุย
กากมากนะมึงอะ แอร์เกินไปหรือเปล่ามึงอะ ได้หัวหัวม่วงหัวม่วง
คุยคุยสัตว์ คุยเลยล่ะมึงเป็น มึงเป็นคุยเลยอ่ะไอ้เหี้ย
กระจอกมากนะไอ้สัส
มึงเป็นคุยเลยล่ะมึงเป็นคุยเลยล่ะ
มึงกระจอกมากนะ
ไอ้เหี้ย เอาหนีดิหนีดิเหี้ย โง่เหี้ยโดนกูไอ้สัตว์ โง่เหี้ยโดนกูตายแน่นอนร้อยเปอร์ไอ้ควายมึงมันควายมากนะครับรู้ตัวโอ้ยโง่ไอ้ควายเอ้ย มึงไงไอ้เหี้ยเหมือนกับกระดาษที่โดนกูพับยับไงไอ้สัตว์ คุยเหี้ยมาอย่างกากมึงอ่ะไม่มึงอย่างกากอะรู้ตัวป่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโง่ ทำไมไม่มันสวนกูวะ โดนกูดิ
เจอตัวละเจ็ดพัน
ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์ คุยคุยพ่อมพ่อมกับพ่อมไงไอ้เหี้ยพ่อมไงไอ้สัตว์
หัวหัวม่วงตัวฟรีเลยเฮีย
คุยคุยเหี้ยอะไรเด็กกระโปรงคุย
หัวม่วงนี่ตัวฟรีเลยเฮียกูตีมันตีเอาเฮียตีตายโคตรบ่อย
เสียงใครมันงอมจังวะมันดูแบบ อืดๆอะเสียงอืดๆเสียงใครวะ
แม่งตายอย่างบ่อยไอ้เฮียโดนกูเตะตายมึงไหวไหมเนี่ย
ไอ้เฮียนี่โดนกูแน่ไอ้เฮียนี่วิ่งวิ่งหนีไปไหนไอ้คุยไอ้เฮียโง่ไอ้สัตว์วิ่งหนีไปไหนไอ้เฮีย
ฮะกูถามจริง ตายเฮียกูตาย
โง่ไอ้เฮียโดนกูหมดแค่นั้นแหละไอ้ควาย
วายไม่ตายเฮียโดนหลอกอีกเว้ย
มีแต่ตัวโง่ๆอ่ะไอ้เฮียโดนกูยับโอ้เล่นตามกูเล่นตามกูเลย
ไอ้เฮียเล่นอย่างกากไอ้หัวม่วง ไอ้หัวม่วง
เล่นตามกูเลยรีบเล่นตามกูเลยนะไอ้เฮียโง่เนี่ยแล้วไงไอ้เฮียเป็นซะที่ไหนแล้วมึงเป็นซะที่ไหนล่ะ
หัวม่วงนี่โคตรกากไอ้ตัวฟรี ตัวฟรีไอ้เหี้ยมึงตัวฟรีเลยเหี้ยเฮ้ยมึงตัวแข็งเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไหวไหมเนี่ยตามความเร็วกูไม่ทันหรอโคตรกระจอก
เล่นตามกูจัดไอ้ควายตายดิไอ้เฮียโง่ไอ้ควายเอ้ย โง่ไอ้เฮีย
มึงมันโคตรกระ
เอ้ย โดนกูไอ้เฮียนี่โง่ไอ้เฮียนี่โดนอ่ะโง่ไอ้ควายเอ้ย
กระจอกมากเหี้ยมึงอย่างควายอ่ะกากชิบหาย
ไอ้เฮียไอ้เฮียนี่เล่นตามกูเลยนะไอ้ควาย ไอ้ขาควาย
กากชิบหายเลย
ไอ้ควายเผือก
มึงมันโคตรโง่ไอ้กระจอก
เสียงใครมันอืดๆไว้
ไอ้กระจอกไอ้นี่ตัวฟรีไหนเหี้ยตบตัวฟรีหน่อยดิ
เล่นไอ้เฮียมึงไอ้สัตว์เล่นไอ้เฮียเลยมึงไอ้เฮียไปเล่นขี้ไปคุยไปล้างส้วมไปมึงไอ้คุ
ตัวฟรีอย่างมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โง่เฮียจะหนีไปไหนตายดิกลัวดิมึงวิ่งหนีดิไอ้คุย วิ่งดิกลัวไอ้เหี้ยตายอย่างโง่อะ
กระจอกไอ้เหี้ยอย่างควายมึงโง่จังเวะไอ้สัตว์เอากูไม่ลงนะไอ้เหี้ยหมดเนี่ย
เอ้ย โหลพี่ครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
หลอกล้วย
อันนี้ใช่ไมโมราเลสไหมครับ
คิดถึงนะขอเว็บ
เอาดีกดย่อเนี่ยนะโหลเธอเธอครับเธอครับ
โดนสัตว์แม่มึงตาย
พ่อมึงตา
ประสานเสียงหาแม่มึงเหรอ
ย โอเคโอเคกูแพ้กูยอมกูยอม
โอเค
เป็นเฮียอะไรวะ โหลเธอ
ใครเนี่ย
โหลอ้วนคิดถึงนะโอ้
อ๋อกะหรี่กะหรี่ผิวสีอะ
คิดถึงนะคิดถึงนะอะไร
กะหรี่ผิวสี
คิดคิดถึงนะ
คิดถึงจัง
ไม่รู้เว้ยเหี้ยเรา
กะหรี่แม่มึงไอ
คิดถึงนะอ้วน
ไปตรงนั้นกันเถอะ Let's go
สัตว์แค่ผิวสีใน เกมมึงอินขนาดที่ต้องมาเหยียบบูลลี่เลยเหรอไอ้โง่
เออเออไอเหี้ย
เลยสัตว์
เอากูด่ามันในเกมไงมึงคิดเหี้ยอะไร
จะเหยียดทำไมวะไอ้คือชอไอเด็กเชี่ย
ต้องตื่น
ลิสาโดนไปดิเย็นแม่
คุยคุย
วายวายเหี้ย
ตื้อเลยตื้อเลยโดนด่าไปตื้อเลย
เออว่า
เด็กโซนอีเด็กโซนอี
อีโก้
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยไปจี้บอมเด็กอีสานคนไหนครับถึงร้อนขนาดนี้
โหลโหลโหลงอมอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่งตัวอย่างอินไหนเหี้ยชอบแต่งตัวจัด
คนคนอีสาน
แต่งตัวอย่างนี้เลยแหละเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันบอกว่าส้มตำอร่อยเว้ยยี่หัวทอง
ก็อร่อยจริงปะล่ะแม่
ดูมันแต่งตัว
เกิดมา
เฮ้ย
เออกูรู้กูล้ามาอร่อยเวลา
เออเหี้ยอร่อยจะตาย
แต่มันอร่อยจริงเฮียกูเอามาอาบน้ำอ่ะ
เอาหมูเด้งไหม
แง่หยองแง่ไง
เอาไว้ก่อนเลย
น่ารักน่ารักหมูเด้ง
เห็นเด้งเหรอบ่ใช่ไหม
เอาไว้พี่กล้วย
โอเคน่ารัก
เลี้ยงไม่ไหวอ่ะ
ฮัลโหลพี่ไอ้เหี้ยไมโมราเลสมึงจะมาจูบกูหาโคตรมึงเหรอไอ้สัตว์งามงามงามอย่ามาจับหนูนะ
งามงามงาม เคาะโลงถามแม่มึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครเลี้ยงเป็ดวะ
ไม่ใช่ครับผมครับ
ใครเลี้ยงเป็ดวะ
ไม่ใช่ผมหรอกนะครับ
มึงมึงเป็ดมากเหรอมึงไปแกส้นตีนดิกูเบื่อ
มึงเป็ดมากเหรอ
อ่าฮะ
ทำไมเสียวมันแก่แล้วไอ้เหี้ยแก่เข้าแก่เข้า
มึงเป็ดมากเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันดิเนี่ย
ไอ้เหี้ยแป๊ะมึงเป็นคนจริงเหรอวะฮะ
หรอ
อันนี้หรือหรือเป็นไรอ่ะ
หรอเมื่อกี้ใครพูดนะครับหรอ
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ครับ
ไหนไอ้หรอชี้ชี้ดิไอ้เหี้ยไหนพูดฮะ
เป็ดวะเนี่ยใครเลี้ยงเป็ดเนี่ย
ฮะใครใครเลี้ยงเป็ดเนี่ย
แปะไอ้แปะนี่ครับผม
หรอใครใครเลี้ยงเป็ดเนี่ยเฮ้ย
ชอบเป็ดก็ไม่ชอบเป็ด
เอ้ยเอ้ยก็แบบว่าเราไม่ชอบเป็ด
แบบว่าไม่ชอบ
โถไอ้เย็ดเป็ด
อุอุ
มันไม่ชอบเป็ด
แม่งเป็ดอ่ะ
แม่งเอ้ยใครเลี้ยงเป็ดวะไอ้เหี้ย เอาดิไอ้นี่เสียงเป็ดไอ้นี่ก็ลอกเลยเหรอ
เสียงเป็ดเหรอเพื่อน
ไม่แน่ใจ
ตีปะเนี่ย
เอาเหรอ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 
มึงคอตีบปะเนี่ยเนี่ยมึงเนี่ยคอตีบปะเนี่ยเหมือนคนเห็นน้ำท่อม
มันเป็นไม่มันเป็นตบเม็ดมาเหี้ยมันเป็นตบเม็ดมา
ไหนมึงมึงลองพูดอีกทีดิเหี้ยเฮ้ย
ไอ้แป๊ะมึงชอบเป็ดเหรอ
เฮ้ยคิดแล้วแบบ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 
ไม่ชอบเป็ดอ่ะ
เหรอคือชอบเป็ดหรือเปล่าอะครับ
เอาเอาเอาแต่งตัวใหม่เลยเหรอ
ครับ
คอตีปั้นพ่อมึงอะ
เอ้ามันอ๋อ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 มึง
มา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 หมูเด้งเด้ง
คอตีบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้คอตีบนะครับมึงนะครับฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้อาจจะเป็น Roblox ก็ได้นะแบบละครสั้น Roblox อะไรอย่างเงี้ย
เทอร์บี้เทอร์บี้มานี่แล้ว
มีเพราะมีเขา
เอาไปเลยครับห้าเฉียบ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 
กูคนไทยไอ้ควาย
คนไทยแม่เมื่อพูดไทยยังไม่ชัดเลยอีหน้าหีพูดได้ทีละคำมีควายวิเคราะห์ภาษากลางอะดิ
ไม่เหมือนมึงอ่ะขายตัวอยู่แถวรัชดาไอ้สัตว์
อุ้ย
เอ้ย
แรง
สัตว์ต้องมาแปลอีกทีเป็นภาษากลางเนี่ยไม่น้อง
แม่มึงขายหีใช่ไหม
เฮ้ย
แม่
ใช่ไหมแม่มึงอะโทบี้
มายืนตรงนี้ให้หน่อยสิ
โทบี้เรามาเล่น Roblox กันเถอะ
ไอ้เหี้ยอีอีหัวส้ม
อีอีหัวส้มดูดูคำพูดดิ เออ เออทำไมครับ
ก็คีย์บอร์ดกู
ตะไบตะไบผ้าไหมกันไกรอะไรผ้าห่ม
ควายคอตีปีหน้า
วันหน้าบ้าวันหน้าวันหน้าบ้าฮัลโหลเฮ้ย
อ้าวมันเงียบเลยเฮียมันงอมแล้วเนี่ยไอ้สัตว์มันนั่งจดมันมันนั่งหาคำอยู่มันต้องอ่านเอาเนี่ย
ไปมาร์กหน้ารอเลย
เฮ้ยมันอ่านออกได้ไง
พันลำโทบี้ไปเล่น Roblox กันเถอะ
โทบี้
โทบี้
Roblox กับเราไหม
มามาเข้ากลุ่มเรามาไปเล่น Roblox กันเถอะ
นี่แม่งไปคอเสียงกับเด็กใน Roblox ปะเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวเด็กกับ Roblox เฉย
เอาให้มันต่อเนื่องดีเฮียแม่งได้เออ
ไอ้แม่ เพิ่งเปิดไมค์
อ่ะไม่เป็นไรล็อกไปเล่น Roblox กันเถอะ
แต่กูบอกเลยอย่าเอาชีพแม่มึงมาเล่นกับกูไอ้ควายกะเหรี่ยแม่มึงไอ้ควายขายหีส่งมึงเรียนไอ้เหี้ย
วาย
แม่กูมีตังค์อ่ะ
เอาก็หาจากอันนั้น
แม่แต่มึงมึงกลัวมึงแพ้กูเหรอมึงด่ากูอ่ะ
ฮะ
มึงได้หน้า
อะไร อะไรใครจะไป
อะไรอันนี้คือการแข่งขันเหรอแพ้แล้วเหรอ
เออ
มีคนแพ้แล้วเหรอ
กูพูดชัดกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะทำไมไม่ได้พูดทีละคำแบบมึงอ่ะถ้าแปลภาษาบ้านมึงเป็นภาษาไทยเนี่ย
อ่านอย่างนี้อ่ะเฮีย
เหรอมึงจำบทไม่ได้เหรอจำบทไทยไม่ได้เหรอ
มึง
มึงก็ดูกระดาษข้างหน่อยเฮีย
พจนานุกรม เหี้ยกว่าจะได้ทีละคำพี่กูแทบ
จดไว้มึงก็ปรับใช้หน่อยเฮีย
เปิดอะไรครับพจนานุกรมอะไรไม่ได้เปิด
อะไรมึงพูดให้มันแบบติดต่อกันได้ไหมจะพูดทีละคำทำไม
ไหนไหนมึงลองพูดน้ำโคดิพูดน้ำโคดิพูดน้ำโคดิ
โคกทำไมครับ
เอ้ย
ทำไม
เอาได้อยู่ด้วยว่ะ
ไหนพูดรอรอเรือดิรอเรือ
ใครเป็นเพื่อนกับอีกะหรี่นี่ผมขอไม่ยุ่งนะผมไม่ชอบ
เฮ้ยใครจะอยู่กับมึงใครจะเป็นเพื่อนกับมึงก็ถามดีไอ้
อ๋อมันเดินไปไหนแล้ววะไอ้เฮียเอ้ยเด็กไม่อยากเล่นกูอะ
ตามมาไหมครับหมิ่นครับ
ใครอยากยุ่งกับมึงเนี่ยบ้าใครอยากยุ่งกับมึง
เฮ้ย ผมไม่ได้ให้ค่าครับกะหรี่แถวนี้ผมไม่ชอบ
คนอยากเป็น อย่างมึงด้วยเหรอ
มึงมาดูมึงมาฟังมัน
เหม็นแล้ว
มึงมาฟังมันพูดดิหนีไปไหน
เฮ้ยโทบี้โทบี้น่าจะหนีไปไหนโทบี้
เขาวิ่งหนีนะ
เหรอเหรอมึงมึงจะหนีไปไหนอ่ะเพื่อน มาคุยมาคุยด้วยกันก่อนสิ มาคุยด้วยกันก่อนได้ไหมจะไปไหน อย่าเพิ่งงอมสิโทบี้
จะหนีไปไหน
โทบี้อย่าเพิ่งร้องไห้เพราะเกมนะ
ทำไมก็ได้หมดอ่ะก็ได้หมดก็ไม่ได้อะไร
ต่อยกูเปล่าไอ้สัตว์มึงต่อย
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ครับ
แอดมินอันนี้แอดมินเข้ามาเช็คประเทศ
สวัสดีครับพี่แอดมินครับโหลพี่ครับเสกของให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมอยากได้รถถังอ่ะโหล
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับเต็งฮัลโหลเต็งเต็งฮัลโหลครับเต็งเต็งเต็ง
ว่าไงเจ๊
ฮัลโหลครับเต็งเต็งครับทำอะไรครับมึงเป็นเฮียอะไรล่ะไอ้สัส
ทำไมมีลูกคอเหมือนอิสลิกไว้เฮีย
ลูกคอบ้านนอกอะหรอครับ
จริงลูกคอบ้านนอกไปเฮียลูกคอลูกเอื้อน
โหลครับอันนี้ใช่กระเทยไหมเนี่ยครับ
มึงก็มึงเป็นกระเทยไหมมึงตอบดิ
เอาเอาดีเฮ้ยทำไมเสียงสองอันอ่ะเฮ้ย
จริงพี่
งงอ่ะเป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่พี่มันกระเทยฝึกหัดพี่
กระเทยฝึกหัดเอาดีโหลใครโดนลำอ่ะครับ
ผมก็พี่
เอาดิเอ้ย
เหลือเป็นเฮียอะไรเจ๊
เฮ้ยพ่อมึง
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษพูดเล่น
เอ้ยเป็นคุยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเจอเพื่อนแล้วไอ้เหี้ย
ใครเพื่อนมันวะ
ต้องผมนะไอ้เหี้ยต้องผมเดียวกูเลยน่ะไป search ดิไอ้
รูปหน้าพ่อมึงอ่ะไอเด็กเฮีย
โหเธอ
พ่อมึงอ่ะ
เอาพ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะไอ้คุยพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์คุยพ่อมึงอ่ะลูกกะหรี่ไอ้คุยสัตว์ไอ้เฮียมึงอ่ะลูกกะหรี่ไอ้คุยไอ้เฮีย
อะไรมึงคุยเหลือเธอ
เหลือเธออะไรนะครับใครเหลือเธอใครเหลือเธอใครเหล่เทะเลอะเทอะใครเหลือเธอพี่ครับผมโดนว่าเหลือเธอครับผมผิดไหมผมโดนว่าเหลือเธอครับทำไงดี
โอ้โดนด่าเหลือเทอะเลยเหรอ
เออแต่จริงๆผมเละเทะอะแต่มันว่าผมเลอะเทอะผมกลัวผมกลัวจริงนะเนี่ยเอ้ยพี่กับพี่ครับเพื่อ
ใครแม่งจะแปลงร่างไว้
เออแปลงร่างไอ้ไอ้ฉอกไอ้ฉอกโหลไอ้ฉอกได้ปะไอ้ฉอกไอ้ฉอกได้ปะไอ้ฉอกไอ้ฉอกโหลใช่ปะใช่ใช่ปะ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 ใช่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 ปะ
ครับห้องนี้ได้ไหมครับ
โหกาบ
โหลโหลโหลพี่ครับอันนี้กระเทยหรือเปล่า
โอ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
โหลโหลพี่ผู้หญิงครับทำไมไม่เป็นอย่างนี้อะครับ
ไอเจ๊มึงมาช่วยกูก่อน
เอาดีผัวพี่เหรอไอเจฟไอสัตว์ไอเจฟไอสัตว์มึงมาเดี๋ยวนี้ไอสัตว์มึงมาเคลียร์เลยมาเคลียร์เลยอุ้ยทำไมตรงนั้นคำหยิบวะนะของมึงไงเฮีย
แบบนี้บ้างป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ้าบ้าบ้าเอาไปได้กับไปได้ไปได้ไปกับไปแดงไปกับดำเออ
เจ๊บวชมาหรือเปล่า
ไม่ได้บวชครับ พ่อมึงอะ
แม่มึงตายเหรอ
แม่มึงอะไอ้คุยแม่มึงอะไอ้เหี้ยแม่มึงอะโดนกูใช้หามตัดคอไอ้คุยไอ้เหี้ยอะไรครับอะไรครับโหลอะไรอะไรครับ
อะไรอะไรครับพ่อ
อะไร
อะไรครับแม่มึงอะ
ขอโทษ
แม่มึงไอ้รถ
อันนี้กลัวจัดอะขอโทษจัดอะกลัวจัดดิ
กลัวดิกลัวดิไอ้เหี้ยขอโทษดิขอโทษดิ
เสียศักดิ์ศรีไอ้เหี้ย
สั่นดิสั่นดิ
รถรถเพื่อนรถ
เกินอ่ะมึงเห่าให้กูฟังหน่อย
เห่าพ่อมึงอะไอ้เหี้ยไปให้แม่มึงร้องคางให้นะไอ้สัตว์
ชูปาปีโมเยนเยอะ
เสียงที่นั่นเป็นที่อะไรโหลเป็นเป็นไรอ่ะไม่รู้เฮ้ยใครใช้แอปเสียงอ่ะใช้แอปทำไมอ่ะทำไมทำไมเปิดขึ้นไมโครเวฟได้วะเออเสียงนี่เลยไมโครเวฟอะ
เจอแอปเสียงทำไมอ่ะ
เสียงเสียงเป็นไรครับฮะเป็นไร
มอน
เป็นคนคนคนเหรออันนี้เสียงเป็นอะไรอะครับเอ้ยทำไม
คน
สวัสดีค่ะ
เจ๊เขาหลอก
กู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 แคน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 
พ่อมึงไงเหี้ย
ทำเสียงเรียกแม่มึงไงไอ้เหี้ย
พ่อมึงเหรอพ่อมึงอะไร
ฮะกลัวไอ้เหี้ยกลัวแล้วมึงเป็นคนเอ้ยไอตัวที่ใช้แอปเสียงนี่หว่าไอ้เหี้ยไหนลองพูดดิไหนลองพูดดิโทบี้ <laughs> หรอ
ลูกนิมิต
ลูกนิมิตพ่อมึงอ่ะอ๋ออันนี้มีไมค์แล้วเหรอครับไมโลคิวแถมตินไอหมาโง่ไอหมาโง่ไอสัตว์ไอหมาโง่ไอหมาโง่ได้ยินไหม
ยาวยาว
ไอหมาโง่มึงได้ยินไหมเนี่ยอาขอร้องอย่าถ่ายกันพี่ครับผมขอร้อง
อุ้ยอันนี้คมนะอันนี้คมนะเฉียบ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 
โอ้โห